เมื่อวันพุธที่ 15 มิถุนายน 2565 องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ร่วมกับสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดชลบุรี ได้ดำเนินการจัดอบรมโครงการผลิตไส้เดือนดินเพื่อใช้ในการเกษตร ให้กับเกษตรกรและกลุ่มองค์กรเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดชลบุรี ณ ห้องประชุมแก้วเจ้าจอม องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี โดยนายวิทยาคุณปลื้ม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี เป็นประธานเปิดโครงการอบรมการผลิตไส้เดือนดินเพื่อใช้ในการเกษตร โดยมีนายไพชยนต์ กังวลกิจ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดชลบุรี ผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี และสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดชลบุรี เข้าร่วมโครงการดังกล่าว องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ร่วมกับสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดชลบุรี ได้จัดทำโครงการอบรมการผลิตไส้เดือนดินเพื่อใช้ในการเกษตร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ การเลี้ยง และการผลิตไส้เดือนดินให้กับเกษตรกร สามารถนำเศษวัสดุเหลือใช้จากการเกษตร ในครัวเรือนมาเพิ่มมูลค่า ลดต้นทุนการใช้ปุ๋ย และมีรายได้เพิ่ม เกษตรกรสามารถผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือนดินเพื่อสร้างโอกาส และทางเลือกในการประกอบอาชีพ เป็นการลดรายจ่ายตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กลุ่มเป้าหมายประกอบด้วยเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดชลบุรี คณะวิทยากรจากคณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจำนวน 130 คน ณ ห้องประชุมแก้วเจ้าจอม องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ซึ่งในปัจจุบันการเพาะเลี้ยงไส้เดือนเป็นอาชีพเสริมเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว ซึ่งผู้เลี้ยงไส้เดือนต้องมีความเข้าใจในวิธีการเลี้ยงที่ถูกต้องก่อนที่จะเริ่มดำเนินการเลี้ยง ซึ่งจะช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจและลดต้นทุนทางการเกษตร และการทำประมง ซึ่งไส้เดือนเป็นสัตว์ที่มีความสำคัญอย่างมากต่อระบบนิเวศ ช่วยในการย่อยอินทรีย์สารในดินด้วยการเคลื่อนที่ในดินของไส้เดือน ถือเป็นการพรวนดิน ทำให้ดินมีช่องว่างที่จะเพิ่มปริมาณออกซิเจนให้แก่ดิน ซึ่งมีความสำคัญต่อการปลูกพืช อีกทั้งยังสามารถเลี้ยงไส้เดือนเพื่อการผลิตปุ๋ยหมัก และน้ำหมักชีวภาพจากไส้เดือน ซึ่งเป็นน้ำปุ๋ยเร่งราก บำรุงดินที่ดีได้จากการกินเศษอาหาร เศษผัก ซึ่งเป็นการกำจัดขยะในครัวเรือนได้เป็นอย่างดี และนอกจากนี้ยังใช้เป็นอาหารสัตว์ และเป็นเหยื่อสำหรับตกปลาได้อีกด้วย ทั้งนี้การเลี้ยงไส้เดือนเป็นอาชีพเสริมเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับครัวเรือน สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดชลบุรี และองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ได้เล็งเห็นความสำคัญที่จะสนับสนุนองค์ความรู้ต่างๆให้กับเกษตรกร และองค์กรเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดชลบุรี ในการแก้ไขปัญหาและการพัฒนาองค์ความรู้ความต้องการของเกษตรกร ซึ่งในปัจจุบันการเลี้ยงไส้เดือนเพื่อผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือนของเกษตรกรในพื้นที่ ยังขาดองค์ความรู้ความเข้าใจในการพัฒนากระบวนการผลิตมูลไส้เดือนเพื่อใช้ด้านการเกษตรและสร้างมูลค่าเพิ่มเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือน เพื่อลดต้นทุนการผลิต และเกษตรกรสามารถนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร และในครัวเรือนนำกลับมาใช้ประโยชน์ โดยใช้เป็นอาหารให้กับไส้เดือน ให้เกิดกระบวนการย่อยสลายเพื่อผลิตเป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนไว้ใช้ในครัวเรือน ทั้งนี้สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดชลบุรี ได้รวบรวมปัญหาความต้องการของเกษตรกรและองค์กรเกษตรกรในพื้นที่ ในการพัฒนาองค์ความรู้ความต้องการในการพัฒนาอาชีพ ด้านการเกษตรให้กับเกษตรกร และองค์กรเกษตรกร มีการสนับสนุนปัจจัยการผลิต และองค์ความรู้การเลี้ยงไส้เดือนดิน เพื่อผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือนดินไว้ใช้ในครัวเรือน และสร้างอาชีพให้กับผู้ที่สนใจนำความรู้ที่ได้ไปใช้ประโยชน์ทางการเกษตรในครัวเรือน และการผลิตเพื่อจำหน่ายในชุมชนต่อไป ทั้งนี้ภายใต้โครงการการอบรมการผลิตไส้เดือนดินเพื่อใช้ในการเกษตร มีการถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้รับการอบรมในหัวข้อ ความรู้พื้นฐานของไส้เดือนดิน และเทคนิควิธีการเพาะเลี้ยงไส้เดือนดินเพื่อใช้ในการด้านการเกษตรโดยอาจารย์สรัญญารักเสรี ผู้ช่วยคณบดีคณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก และแบ่งกลุ่มตามฐานเรียนรู้ 5 กลุ่ม เพื่อให้ผู้เข้าร่วมอบรมฝึกปฏิบัติ โดยใช้ไส้เดือนดินสายพันธุ์แอฟริกันไนท์ครอเลอร์ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ไส้เดือนเขตร้อนที่นิยมมากที่สุด เหมาะสำหรับการเลี้ยงในประเทศไทย สามารถกินเศษวัสดุที่เหลือใช้จากการเกษตรและในครัวเรือนได้ ลำตัวมีขนาดใหญ่ ขยายพันธุ์ได้เร็ว กินจุ เหมาะที่จะนำมาเลี้ยงเพื่อผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือนดิน และน้ำหมักมูลไส้เดือนดินไว้ใช้ในครัวเรือน เป็นการสร้างอาชีพให้กับเกษตรกรและองค์กรเกษตรกรที่สนใจ ดังนี้ กลุ่มที่ 1 การเตรียมวัสดุอุปกรณ์สำหรับการเพาะเลี้ยงไส้เดือน กลุ่มที่ 2 วิธีการเตรียม bedding เลี้ยงไส้เดือน กลุ่มที่ 3 เทคนิคการเพาะเลี้ยงไส้เดือนและการดูแล กลุ่มที่ 4 การคัดแยกมูลไส้เดือนและการเก็บรักษา กลุ่มที่ 5 การใช้ประโยชน์ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการเพาะเลี้ยงไส้เดือน พร้อมทั้งมอบปัจจัยการผลิตและชุดอุปกรณ์ในการผลิตไส้เดือนดินให้เกษตรกร และตัวแทนองค์กรเกษตรกรที่เข้าร่วมอบรม นำกลับไปพัฒนาต่อยอดเพื่อใช้ในการเกษตรให้กับครัวเรือนและชุมชนต่อไป